สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยค่ะ กับคุณครูก้านพลูนะคะ
อ่านตามครูนะครับ ฝึกอ่านการเขียนคำตามตัวสะกดแม่กกนะครับ แม่กกก็คือตัวกอไก่นะครับ ที่เป็นตัวสะกดนะครับ มาดูนะครับ ปาก ถูก ลูก โบก ออก เรียก ผูกเชือก เลือกนัก รักมาก ปากแตก แจกลูก ปลูกผัก ต่อไปนะครับอ่านเขียนตัวสะกดแม่กดนะครับ ซึ่งมีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดนะครับ ศาสตร์ พูด แปด กัด เกิด คด หัดพูด ขูดหมด จดพลาด คาดคิด มิดชิด ปิดเปิด ต่อไปฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กบนะครับ ก็คือมีตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะครับ อาบ คีบ ลูบ โอบ ชอบ เกือบ จับกบ พบดาบ วาบวับ รับมอบ หมอบกราบ ราบเรียบ ต่อไปมาฝึกอ่านเขียนประโยคนะครับ เด็กๆ ขนทรายเข้าวัด คนและช้างเล่นสาดน้ำกัน เดือนเมษายน อากาศร้อน เราช่วยกันก่อพระเจดีย์ทราย
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กลมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากบาริจาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่กลมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมว ด
มาตราแม่กก มาตราแม่กก คือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด และคำที่ออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำในมาตราแม่กกกันดีกว่าค่ะ ปาก คำว่าปาก มาจาก ปอปลา ผสมกับสระอา และกอไก่ สะกดว่า ปอ อา กอ อ่านว่า ปาก ถูก คำว่าถูก มาจากท้อถุง ผสมกับสระอู และกอไก่ สะกดว่า ถอ อู กอ อ่านว่า ถูก โบก คำว่าโบก มาจากบอใบไม้ ผสมกับสระโอ และกอไก่ สะกดว่า บอ โอ กอ อ่านว่า โบก ผูกเชือก คำว่าผูกเชือก สามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าผูก มาจาก ผอผึ้ง ผสมกับ สระอู และกอไก่ สะกดว่า ผอ อู กอ อ่านว่า ผูก คำว่าเชือก มาจากชอช้าง ผสมกับสระเอือ และกอไก่ สะกดว่า ชอ เอือ กอ อ่านว่าเชือก รวมเป็น ผูกเชือก ปลูกผัก คำว่า ปลูกผัก สามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าปลูก มาจาก ปอปลา ลอลิง ผสมกับสระอู และกอไก่ สะกดว่า ปอ ลอ อู กอ อ่านว่า ปลูก คำว่าผัก มาจาก ผอผึ้ง ผสมกับ สระอะ และกอไก่ สะกดว่า ผอ อะ กอ อ่านว่า ผัก รวมเป็น ปลูกผัก ต่อไปเรามาดูคำที่มาจากมาตราแม่กดกันนะคะมาตราแม่กด คือคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกด เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำในมาตราแม่กดกันดีกว่าค่ะ พูด คำว่าพูด มาจากพอพาน ผสมกับสระอู และดอเด็ก สะกดว่า พอ อู ดอ อ่านว่า พูด แปด คำว่าแปด มาจากปอปลา ผสมกับสระแอ และดอเด็ก สะกดว่า ปอ แอ ดอ อ่านว่า แปด ขาด คำว่าขาด มาจากขอไข่ ผสมกับสระอา และดอเด็ก สะกดว่า ขอ อา ดอ อ่านว่า ขาด มิดชิด คำว่ามิดชิด สามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่ามิด มาจากมอม้า ผสมกับสระอิ และดอเด็ก สะกดว่า มอ อิ ดอ อ่านว่า มิด คำว่าชิด มาจากชอช้าง ผสมกับสระอิ และดอเด็ก สะกดว่า ชอ อิ ดอ อ่านว่า ชิด รวมเป็น มิดชิด ปิดเปิด คำว่าปิดเปิด สามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าปิด มาจากปอปลา ผสมกับสระอิ และดอเด็ก สะกดว่า ปอ อิ ดอ อ่านว่า ปิด คำว่าเปิด มาจากปอปลา ผสมกับสระเออ และดอเด็ก สะกดว่า ปอ เออ ดอ อ่านว่า เปิด รวมเป็น ปิดเปิด เมื่อทบทวนคำในมาตราแม่กบ และคำในมาตราแม่กดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาพบกับคำในมาตราแม่กบกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ มาตราแม่กบ คือคำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ถ้าอย่างนั้นเราไปดูคำที่อยู่ในมาตราแม่กบกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากคำว่า อาบ คำว่าอาบ มาจาก ออ่าง ผสมกับ สระอา และบอใบไม้ สะกดว่า อ อา บอ อ่านว่า อาบ โอบ คำว่าโอบ มาจาก ออ่าง ผสมกับสระโอ และบอใบไม้ สะกดว่า อ โอ บอ อ่านว่า โอบ จับ คำว่าจับ มาจากจอจาน ผสมกับสระอะ และบอใบไม้ สะกดว่า จอ อะ บอ อ่านว่า จับ รับมอบ คำว่ารับมอบ สามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่ารับ มาจากรอเรือ ผสมกับสระอะ และบอใบไม้ สะกดว่า รอ อะ บอ อ่านว่า รับ คำว่ามอบ มาจากมอม้า ผสมกับสระอ และบอใบไม้ สะกดว่า มอ อ บอ อ่านว่า มอบ รวมเป็น รับมอบ ราบเรียบ คำว่าราบเรียบ สามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าราบ มาจาก รอเรือ ผสมกับสระอา และบอใบไม้ สะกดว่า รอ อา บอ อ่านว่าราบ คำว่าเรียบ มาจาก รอเรือ ผสมกับ สระเอีย และบอใบไม้ สะกดว่า รอ เอีย บอ อ่านว่า เรียบ รวมเป็น ราบเรียบ เล่นเกมสนุกสนุกกันแล้ว ต่อไปเรามาทราบความหมายของคำในมาตราแม่กบกันนะคะ คำว่าอาบ หมายถึงเอาน้ำรดตัวเพื่อแก้ร้อน หรือชำระล้างเหงื่อใคร โอบ หมายถึง รวบด้วยแขนทั้งสองข้าง กอด ตีวงล้อมเข้าไป จับ หมายถึง อาการที่ใช้มือแตะต้องสิ่งใดสิ่งหนึ่ง รับมอบ หมายถึง ยื่นมือออกถือเอาสิ่งของที่ส่งไปให้ ราบเรียบ หมายถึง ราบเสมอกัน เมื่อน้องๆได้รู้จักกับความหมายของคำในมาตราแม่กบกันแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ สนุกกันหรือเปล่าคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วกลับมาพบกับพี่ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
ฝึกคิดไปกับแบบฝึกหัดทักษะภาษาป หนึ่ง เล่มที่สอง บทที่ สิบสอง วันสงกรานต์ หน้าที่ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเอ็ด กันค่ะ หน้าที่ หกสิบเก้า นะคะ ข้อที่ หก ระบายสีต้นผักกาดตามที่กำหนด ระบายสีต้นผักกาดตามที่กำหนด แล้วเขาบอกว่าคำที่สะกดด้วยดอเด็กให้ระบายสีเหลือง คำที่สะกดด้วยกอไก่ระบายสีเขียว คำที่สะกดด้วยบอใบไม้ระบายสีชมพู ดอเด็กสีเหลืองกอไก่สีเขียวบอใบไม้สีชมพูนะคะ ผักกาดต้นแรกของเรา วออะดอวัด ดอเด็กดอเด็กดอเด็กต้องเป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ เด็กๆต้องมีสีทั้งหมดสามสีแล้วเนาะ ตอนนี้บนโต๊ะของเรา มีสีเหลือง สีเขียว สีชมพู แล้วเราจะมาสลับระบายสีกันค่ะ ดูซิว่าพยัญชนะตัวสะกดของเราเป็นตัวไหน ต้องระบายสีอะไร ถัดไปค่ะ เด็ก ดอเอกอเด็ก กอไก่ กอไก่ ระบายสีเขียว ถัดไปค่ะ รอโอดอรถ รถน้ำเนี่ย ดอเด็ก ดอเด็ก สีเหลืองนั่นเอง ถัดไป ลออูบอลูก บอใบไม้ สีชมพู ถัดไปเด็กๆลองระบายเองนะคะ หมอบ หอมออบอ หมอบ เปียก ปอเอียกอเปียก ศาสตร์ สออาดอศาสตร์ ตัก ตออะกอตัก สนุก สอนออุกอสนุก หลับ หอลออะบอหลับ เกือบ กอเอือบอเกือบ กราบ กอรออาบอกราบ พอเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ แบบนี้เลย แล้วเขาก็จะบอกว่าให้เด็กๆเขียนข้างล่างเพิ่มด้วย ผักกาดสีจุดๆมีมากเป็นอันดับที่หนึ่ง อันดับหนึ่งเลย แปลว่าต้องมีเยอะ มีมากที่สุดเลยค่ะ สีไหนเยอะที่สุด ดูสีเหลืองมีหนึ่ง สอง สาม สีเขียวมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สีชมพูมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สีที่เยอะที่สุดคือสีชมพูเนาะ เดี๋ยวก็เขียนคำว่าชมพูลงไปค่ะ ถัดไปผักกาดสีจุดๆมีมากเป็นอันดับที่สอง เมื่อกี้จำได้ไหมสีอะไรมีเยอะกว่ากัน ระหว่างสีเขียวกับสีเหลือง สีเขียวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะเติมคำว่าเขียวลงไป ขอเอียวอเขียว แล้วก็สุดท้ายผักกาดสีอะไรมีน้อยที่สุดก็คือสีเหลืองนั่นเอง หอรอเอืองอเหลือง ไปหน้าถัดไปกันนะคะ หน้าที่เจ็ดสิบค่ะ ข้อที่เจ็ด ระบายสีช้าง ซึ่งพิมพ์คำที่มีตัวสะกดเหมือนคำข้างหน้า ระบายสีช้าง ซึ่งพิมพ์คำที่เป็นตัวสะกดเนี่ยเหมือนกับคำข้างหน้า เรามาสังเกตคำกันก่อนนะคะ ตัวสะกดก็คือตัวที่อยู่ด้านหลังของคำเนาะ อย่างเช่นคำว่า พลาย พอลออายอ พลาย ก็คือตัวยอยักษ์ ถัดไป กอแอลวอแก้วไม่โทแก้ว เป็นตัว วอแหวน ยออากอยาก นออยอนอยไม่โทน้อย ง่ายมากเลยค่ะ ตัวไหนตัวไหนที่เหมือนกับข้างหน้าเลยเป็นยอยักษ์เหมือนกัน ก็คือคำว่าน้อยนั่นเอง ทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งของเรา ผัก พออะกอผักเป็นกอไก่สะกดเนาะ ปาก ปออากอปาก ผัด พออะดอผัด ดาว ดออาวอดาว ผักกอไก่ ช้างหัวไหน ที่เป็นกอไก่คะอ่าตัวนี้นั่นเอง เราก็จะระบายสีหัวช้างลงไป พยายามอย่าระบายให้โดนตัวพยัญชนะตัวหนังสือของเขาเนาะ เราจะยังจะได้อ่านหนังสือหรืออ่านคำนั้นได้ค่ะ ข้อที่สองเดิน ดอเออนอเดิน ของ คอองอคองไม่โทของ ต่าง ตออางอตางไม่เอกต่าง งาน งออานองาน เดินคือนอนหนูอันไหนเป็นนอนหนูคะหนึ่งสองสาม ภาพที่สามนั่นเองค่ะเราก็จะระบายสีหัวช้างหนึ่งหัวต่อหนึ่งข้อเนาะ ผักเราจะระบายคำว่าปากเพราะว่าสะกดด้วยกอไก่เหมือนกัน ส่วนเดินข้อที่สองสะกดด้วยนอหนูก็คือคำว่างานนั่นเองค่ะหนึ่งข้อระบายได้แค่หนึ่งหัวนะ ถัดไปข้อที่สามค่ะหอมอโองอโหมงไม่เอกโมง ยามยออามอยาม แสงสอแองอแสง เหมือน หอมอเอือนอเหมือน ให้เด็กดูเลยอันไหนเป็นงองูเหมือนกันระบายสีค่ะคำนั้นค่ะ ข้อที่สี่งาม งออามองาม แถมถอแอมอแถม เที่ยงทอเอียงอเทียงไม่เอกเที่ยง เลื้อยลอเอือยอเลื่อยไม่โทเลื้อย ดูมอม้าเนาะตัวสะกดเป็นมอม้า คำสุดท้ายค่ะข้อที่ห้าศาสตร์สออาดอศาสตร์ เคียวคอเอียวอเคียว ดาบดออาบอดาบ พูดพออูดอพูดดอเด็กเนาะ ทันไหมคะถ้าไม่ทันหยุดเราก็ทำก่อนได้เนาะค่อยๆระบายสีพยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะเด็กๆ เรามาต่อที่หน้าสุดท้ายของเราสำหรับวันนี้ค่ะหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดข้อที่แปดขีดเส้นใต้คำที่มีตัวสะกดต่างจากคำอื่นขีดเส้นใต้คำที่มีตัวสะกดต่างจากคำอื่นก็คือขีดคำที่ไม่เหมือนเพื่อนนั่นเอง ตัวสะกดตัวหลังสุดเนาะตัวอย่างเช่นคำว่างาน บ้าน บาท ห่าน มีนอนหนูนอนหนูดอเด็กนอนหนูพยัญชนะตัวสะกดที่ ไม่เหมือนเพื่อนก็คือตัวดอเด็กนั่นเองค่ะก็จะขีดเส้นใต้คำนี้ เพราะว่าเขาสะกดไม่เหมือนเพื่อน ถัดไปข้อที่หนึ่งของเรา โลง แกง กรุงกริ๋ง สวย มีงองูงองูงองูยอยักษ์อ่ะที่ไม่มีไม่เหมือนเพื่อนก็คือสวยนั่นเองค่ะยอยักษ์เป็นตัวสะกด ข้อที่สองเปิด มด ด้วย วัด ดอเด็ก ดอเด็ก ยอยักษ์ ดอเด็ก ที่ไม่เหมือนเพื่อนก็คือคำว่า ด้วยเนาะ เด็กๆขีดเส้นใต้เลยค่ะ ข้อที่สาม นุ่ม นิ่ม แย้ม มาก มอม้า มอม้า มอม้ากอไก่ คำที่เหมือนเพื่อนคือมากนั่นเองค่ะ ขีดเส้นใต้คำว่ามากเนาะ ข้อที่สี่ เดี๋ยวเด็กๆต้องลองทำเองแล้วนะ คำว่าลูก กราบ เทียบ ลูก กอไก่ บอใบไม้ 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 คำที่เหมือนเพื่อนคือคำไหนคะ อืม ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้า สาว แล้ว ว่าว วาด วันนี้เป็นเรื่องตัวสะกดหมดเลยเนาะ ถ้าสะกดด้วยนอหนูก็คือแม่กล สะกดด้วยดอเด็กคือแม่กด สะกดด้วยงองูคือแม่กง สะกดด้วยบอใบไม้คือแม่กบ ง่ายมากเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ